ความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆได้มาเจอแฟนๆวันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากเหมือนกันครับผม
น้องณเดชน์แน่นมาก
ใช่วันนี้ก็มากันเยอะผมว่าน่าจะเป็นของศิลปินคนอื่น
ฮะ
ไปยืมเขามา
ไม่แต่เราก็เข้าชิงหลายรางวัลเหมือนกัน มีทั้งมหานิยมแล้วก็ดารานำชายด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
ก็มาลุ้นกันวันนี้ว่าจะเป็นยังไงโอ้ถ้าได้มหาชนก็ดีใจมากๆเลยผมว่ารางวัลมหาชนน่าจะเป็นรางวัลที่เป็นรางวัลที่แสดงให้เห็นถึงความรักที่คนไทยเนี่ยมีให้แก่นักแสดงศิลปินอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ชอบน้องณเดชน์มีหนวดนะ
วันนี้นะครับ ก็รู้ว่าพี่แจ็คชอบนี้ก็เลยแต่งมาอย่างนี้
โอ้
โกโบริเบาๆ
ใช่
น้องญาญ่าวันนี้มาด้วยกันไหมคะ
น่าจะมานะน่าจะมาเพราะน้องก็มีชื่อเข้าชิงเหมือนกัน
แล้วเรารู้ไหมว่านี่น้องญาญ่ามาด้วยน้องญาญ่าจะมาร่วมงานด้วย
อ่ะ อ๋อมาครับมา
รู้ใช่ไหมครับวันนี้
รู้ครับรู้ครับ
ถามถึงนิดนึงเรื่องเรือยอชต์
อ๋อครับผม
ที่อาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเคยตอบคำถามไปแล้วตอนนั้นก็ไม่มีอะไรฮะก็ไปกันกับผู้ใหญ่ไปกับเพื่อนๆด้วยครับผม
อ่า อ่า แต่ในข่าวเขาบอกว่าญาญ่าถึงขั้นอาเจียนเมาเรือจริงหรือเปล่าว่าเราดูแลไปอย่างดี
ไม่มีพี่
เขาเมาเรือเปล่า
ไม่เมานะไม่เมานะ
ไม่เมาใช่ไหมครับ
น่าจะเมารักมากกว่าพี่แซวเล่น
เออ
ละครคู่กันเป็นไงบ้างคะหลายคนแบบ
นี่ล่าสุดเพิ่งไปฝึกเคนโดมาเองฮะก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ในเรื่องของการต่อสู้นะของระหว่างพี่โอผมอะไรเงี้ยเวลาไป
อ่า
จัดการพวกก่อการร้ายอะไรเงี้ยเป็นพวกผู้ร้ายอะไรเงี้ยก็จะไปเรียน
บูเยอะไหมครับบูเยอะไหม
ก็บูก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเหมือนกัน
อืม
นะฮะ ใช่
หลายคนเสียดายว่าจะได้ดูปีหน้าคิดถึงณเดชน์กับเรา
ปีหน้าใช่
มีแบบโปรเจกต์ฟ้าแลบก่อนนั้น
ผมว่าน่าจะไม่มีนะฮะใช่ก็รอดูปีหน้าเลยแล้วกันช่วงนี้ก็ผมก็ยังแต่ก็คงจะได้เห็นตามหน้าจอทีวีตามงานโฆษณาตามนิตยสารอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม ไม่เซ็กซี่ไม่เซ็กซี่
ก็ถ่ายนิตยสารแฟชั่นทั่วไป
ครับผมใช่ครับ
งานกับน้องญาญ่าจะมีอีกไหมคะแบบ
งานน้องญาญ่าก็น่าจะมีเลนะฮะแล้วก็มียำยำ
กลับมาแล้ว
ถ่ายไปยังครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับผม
ฝากแฟนคลับเลยค่ะหลายคนก็แสดงความยินดีกับวันนี้ด้วย
ได้ครับ ได้ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะฮะที่แบบว่าได้ อยู่เคียงข้างกันนะครับผมคอยเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับผมไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าผมรู้ว่าทุกคนคงมีความสุขกันอยู่แล้วยังไงผมก็จะ สร้างผลงานดีๆให้กับแฟนๆทุกคนแล้วกันครับผม
แต่เหมือนว่าแฟนๆโหวตให้เยอะมากกับรางวัลมหาชน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงรู้สึกไงบ้างยังมีแฟนๆชอบโหวตให้เราอยู่
ขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณมากๆครับผมบางคนบอกว่า หมดไป50 บาทเติมเงินอะไรเงี้ย อย่างนั้นเชียร์ฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ
ให้ณเดชน์ดีมาหรอแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวพี่ณเดชน์หายใจไม่ออกนะคะน้อง
ให้ดาวกระจายหน่อยครับ
พระเอกของพี่จะเสียชีวิตนะคะ ให้พี่ณเดชน์เดินไปก่อนรับรางวัลก่อนนะคะ เป็นห่วงพี่ณเดชน์มากและเป็นห่วงพี่ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงยะวันนี้มาโชว์ความสามารถหลากหลายลงน้ำกระโดดโลดเต้นโอ้โห
วันนี้ dance party ของ Panasonic Air Conditioner ฮินยาริเย็นจับใจค่ะ
ใช่
ก็แบบมาเต้น flash mob มีพี่ๆมาเต้นด้วยประมาณ100กว่าคนค่ะหนูไม่เคยเห็นพังพารากอนแบบคนแน่นขนาดนี้มาก่อน
ค่ะที่สำคัญที่มิกกี้มาเอากำลังช่วยด้วยนะ
ใช่ น่ารักมากเลย
ค่ะเป็นไงอากาศเย็นจับใจไหมคะ
เย็นจับใจค่ะ
เพราะว่าแอร์ไง
มากๆค่ะ เพราะว่ามีหิมะลงมาจากเครื่องปรับอากาศของ Panasonic ค่ะ เป็นก้อนๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วดูแข็งแรงดี
เย็นมากหนาวสั่นเลยค่ะ
ค่ะวันนี้หลายคนมาถามเรื่องล่องเรือหารักสัตหีบงี้
อ๋อ ไม่ได้ล่องเรือหารักค่ะ <laughs> ไปพยายามหาที่ที่แบบคนน้อยแล้วเป็นประวัติศาสตร์ของพัทยาที่คนน้อยมาก
สงกรานต์
ก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่ฉุกละหุกแบบเฮ้ยเนี่ยคนน้อยไปไหมก็เลยเหมือนแบบพาพวก เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆของพี่ณเดชน์มา แล้วก็มีแม่กับแม่แก้วไปด้วยเผื่อ
ค่ะ มีผู้ปกครองดูแลอย่างดี
ใช่ค่ะ
ค่ะปิดท้ายเรื่องสอบพี่เป็นห่วงหนูอ่ะโอเคไหม ทำได้เปล่า
ได้ทำค่ะ ก็
นิดหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะก็ต้องดูว่า ผ่านหรือเปล่า
เป็นกำลังใจนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแต่เป็นมายาตะวันนิดนึงเลยค่ะ
ค่ะก็
ฝากติดตามค่ะ
ขอฝากนะคะ มายาตะวันค่ะ ตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยค่ะ พี่หนุ่มกำลังร้ายได้ใจพี่อ้ำกำลังหวานมากๆเลยค่ะ
เนาะต้องรอเชียร์รวมทั้งพานาโซนิกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากเลยขอบคุณค่ะ
Dance, dance, dancing in.